สวัสดีค่ะ น้องๆ EduYoung วันนี้เราอยู่ที่ QUT ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Campus Garden Point นะคะ ซึ่งวันนี้เรามากับน้องนุ่นค่ะ หนึ่งในนักเรียนจาก EduYoung ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เราเชิญน้องนุ่นนะคะมาให้สัมภาษณ์กับเราว่าชีวิตที่ออสเตรเลียเป็นยังไง ตอนนี้กำลังเรียนอะไรอยู่ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้เราแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชื่อนุ่นนะคะ ชื่อจริงชื่อลภัลดา ก็ตอนนี้กำลังเรียนภาษาอังกฤษหลักสูตร อี เอ พี หรือว่า English for Academic Purpose อยู่ที่ QUT ค่ะ ตอนนี้อยู่มา ห้า เดือนแล้วค่ะ
อืมแล้วชีวิต ห้า เดือนมีการปรับตัวยังไงบ้างเอ่ย
คือค่อยๆปรับตัวในการอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษมีการพัฒนาขึ้น
ก็คือ ห้า เดือนเรียน อี เอ พี อย่างเดียวเลยไหมคะ หรือว่ามีการเรียนอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
ก็มีลง General English ค่ะ สิบ week แล้วก็เลื่อนมาเรียน
ค่ะ
อี เอ พี
ค่ะ เรียนกับสถาบันของ QUT เลยใช่ไหมคะ
คิว ยูที เหมือนเดิมใช่ค่ะ
อยากจะให้แชร์หน่อยว่าตอนที่เรียน General English เราเรียนอะไรบ้าง แล้วก็เรารู้สึกยังไงกับคอร์ส แล้วเราได้พัฒนาอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ตอนที่เรียน General English นะคะ ก็จะเรียนเป็นทักษะภาษาอังกฤษพื้นฐานทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันฟังพูดอ่านเขียน ที่เรียนที่ QUT เนี่ยดีมากอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าหลักสูตรเขาค่อนข้างเคร่ง
อืม
ไม่ไม่ได้แค่แบบว่าเรียนสนุกอย่างเดียว
ค่ะ
หรือว่าเล่นเกมอย่างเดียว แต่ว่าเขายังเตรียมตัวภาษาของเราเพื่อที่จะเอาไปใช้ในอย่างอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อยากให้แชร์หน่อยว่าคอร์ส อี เอ พี เขาสอนอะไรยังไง แล้วแตกต่างยังไงกับคอร์ส General English ค่ะ
ค่ะสำหรับ อี เอ พี นะคะ ก็จะมี อี เอ พี หนึ่ง กับ อี เอ พี สอง ซึ่ง อ่า อี เอ พี เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เตรียมความพร้อมของเราเนี่ยในการที่จะเข้าไปเรียนในระดับ อ่า ปริญญา ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโท
ค่ะ
เขาจะเน้นเรื่องการเขียน essay ว่าเราจะเขียน essay ตอนที่จะเข้าไปเรียนในปริญญายังไง แล้วก็วิธีการทำ assignment แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องการปรับภาษาของเราในทุกทักษะเลยค่ะ
ค่ะ แล้ว plan เราหลังจากที่เราเรียนจบคอร์สภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ เรามี plan ว่าจะเรียนอะไรต่อเอ่ย
จะเรียนต่อปริญญาโทเป็น Master of Nursing ที่ QUT นี่เลยค่ะ
อืม แล้วที่ไทยเราจบอะไรมาคะ
ที่ไทยเอ่อเรียนจบปริญญาตรีการโรงแรมและการท่องเที่ยวมาค่ะ
แล้วเราก็จะมาเรียนต่อ Master of Nursing
ใช่ค่ะ มาเรียนต่อ
โดย
Master of Nursing
แต่ว่าที่ไทยไม่ได้เรียนสาขาที่เกี่ยวกับ Nursing มาเลย
ไม่ได้เรียนจบพยาบาลมาเลยค่ะ แล้วก็ตอนม หก เนี่ยก็ไม่ได้จบสายวิทย์คณิตมาด้วย แต่ก็สามารถมาเรียน
อืม
Master of Nursing ที่ QUT
ว้าว
ที่ออสเตรเลียได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตอนนี้น้องนุ่นได้ทำงานไหมคะ ระหว่างที่เราแบบเรียนคอร์สต่างๆในออสเตรเลียค่ะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องโฟกัสเรื่องเรียนไปก่อน แต่ว่า แฟนมาที่นี่ด้วยในวีซ่าติดตามค่ะ แล้วก็ตอนนี้แฟนเป็นคนทำงาน
อื
ค่ะ
มก็อยากให้แชร์หน่อยว่า คอร์สเรียนของเราอะค่ะคลาสของเราอะมีหลากหลายเชื้อชาติไหมแล้วก็ class size ประมาณกี่คนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ที่เรียน อี เอ พี อยู่นะคะ ก็มีนักเรียนประมาณ สิบสอง คนค่ะ แล้วก็มีนักเรียนจากทั่วโลกเลย
อืม
เช่นแบบนักเรียนไทยก็มีหนูแล้ว แล้วก็มีฮ่องกง ไต้หวัน ซาอุดิอาระเบียค่ะ
แล้วมีการแชร์บ้างไหมว่าเพื่อนๆที่มาเรียนเขามี plan กันยังไงจะไปเรียนอะไรกันต่อเงี้ยค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เพื่อนที่เรียนด้วยกันตอนนี้นะคะ คือเขาก็มีแผนที่จะเข้าไปเรียนในระดับปริญญาตรีกับปริญญาโทกันต่อ แล้วก็มีเรียนในสาย
อืม
business ไอ ที แล้วก็มี education เลย
อืมแต่ละคนก็มี plan ที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วทำไมน้องนุ่นถึงเลือกเลือกเรียนที่ QUT คะ
ค่ะ ก็ จากที่หาข้อมูลมาคร่าวๆ แล้วก็ได้ปรึกษาพี่ๆ agent นะคะ เรารู้สึกว่า QUT เนี่ยเขาเป็น real world university ซึ่งเขาก็จะโฟกัสเกี่ยวกับหลักสูตรที่ practical อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนำไปใช้ในชีวิตการทำงานในอนาคตได้
อืม
คิดว่าตรงนี้เป็น point ที่น่าสนใจ QUT เนี่ยมหาลัยเขาทำงานร่วมกับ global organization ต่างๆ ในระดับโลก เขาส่งเด็กนักเรียนเนี่ยไป ฝึกงานหรือว่า เตรียมตัวเด็กนักเรียนเนี่ยเพื่อทำงานในองค์กรระดับโลกได้ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้คอร์สที่น้องนุ่นเรียนอยู่อะค่ะเราเรียนวันไหนบ้างแล้วก็เรียนเวลาไหน
ก็ตอนนี้เรียน อี เอ พี ก็จะมีเรียนจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ เริ่มเรียนตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นเลย
อืมก็คือเรียนห้าวันจันทร์ถึงศุกร์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้างเอ่ยต้องมีการเตรียมตัวก่อนไหมคะก่อนเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีค่ะ เพราะว่าอย่างช่วงเช้าที่คลาสยังไม่ได้เริ่มเนี้ยค่ะ ก็เขาจะมี โปรแกรมที่เรียกว่า Guild คือหรือเป็นเป็น self study ของคลาส อี เอ พี ค่ะ คือเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปเรียนโดยการตอบคำถามอาจารย์พูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังจะเข้าไปเรียน
อืม ค่ะแล้วกิจกรรมในวันหยุดนะคะเราทำอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้หยุดช่วง weekend อย่างเงี้ยแล้วก็จะจะไปเที่ยวกับเพื่อนในคลาสบ้าง แล้วก็บางทีมันก็จะมี assignment ที่อาจารย์ให้มา ก็รวมตัวกันไปทำที่ห้องสมุดใช่
โอเคแล้วที่เที่ยวไหนที่เรารู้สึกแบบชื่นชอบเป็นพิเศษไหม
สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะ ก็อยู่ที่ไทยหาดูโคอาล่าจิงโจ้ไม่ได้
อ๋อ โอเคก็จะมีสัตว์แบบ
ใช่
แปลกๆที่เราไม่เคยได้เห็นที่ไทย
ใช่ ใช่
ในเอ่อความคิดของนุ่นนะคะ การศึกษาที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียมีความแตกต่างกันยังไง
ในด้านที่แตกต่างกันในความคิดส่วนตัวนะคะ คือนุ่นคิดว่าการเรียนที่เนี่ยเขา แบบว่าสนับสนุนให้นักเรียนแสดงออกในคลาสมากอะไรเงี้ยค่ะ แบบ discuss กันในคลาสให้ทำหาความรู้ก่อนที่จะเริ่มมาเรียนก่อนว่าเออแบบว่า
อืม
topic เกี่ยวกับการเรียนมันเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มา discuss กันในห้องว่าเออแต่ละคนคิดยังไงอะไรเงี้ย
ซึ่งคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ มันทำให้เราได้แบบว่าพัฒนาตัวเองมากๆ
เป็นประโยชน์ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ถ้าที่ไทยนี่เรารู้สึกว่ายังไงเอ่ยแบบ
ก็อย่างที่ไทยเราอาจจะแบบว่า กล้าพูดน้อย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้แบบมีการออกความคิดเห็นกันมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะให้ความสำคัญกับ ความคิดเห็นของนักเรียนแต่ละคน แล้วก็เราก็มาคุยกันว่า เรื่องที่เราไปศึกษามาหรือว่าหัวข้อเนี้ยมันแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องนุ่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์การเรียนในออสเตรเลีย แล้วก็ใช้ชีวิตในออสเตรเลีย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคลิปหน้ามาอัปเดตชีวิตน้องนุ่นกันค่ะว่าการเรียน Master of Nursing ที่ออสเตรเลียเป็นยังไง ก็ หวังว่าจะประสบความสำเร็จนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วยังไงก็ท้ายคลิปก็อยากจะให้น้องนุ่นฝากถึงน้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียด้วยค่ะ
ได้ค่ะสำหรับน้องๆนะคะ คนที่สนใจมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ คือทุกอย่างมันเป็นไปได้ แล้วก็ถ้าสนใจอยากจะมาเรียนอ่ะ ติดต่อพี่ๆ EduYoung ได้เลยนะคะ พี่ๆทุกคนพร้อมที่จะให้คำปรึกษา ฝากทุกคนช่วยติดตาม ไอ จี ของนุ่นด้วยนะคะ แล้วนุ่นจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าชีวิตนักเรียนที่ออสเตรเลียเป็นยังไง แล้วก็ชีวิตตอนเรียนเป็นนักเรียนพยาบาลด้วยค่ะ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ EduYoung ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand เอเจนต์เรียนต่อของคนรุ่นใหม่